ว่าผมว่าทิศทางของ
หนึ่งคนที่ตัดสินใจลาออกทั้งที่ยังไม่ถึงกำหนดนัดประชุมเพื่อขอมติคณะกรรมการบริหารพรรคและสสของพรรคประชาธิปัตย์ค่ะเพื่อกำหนดแนวทางการเมืองของพรรคคือนายสิริโชคโสภาอดีตสสสงขลาที่เดินทางมาตั้งแต่ช่วงเช้าและยื่นหนังสือลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรค นายสิริโชคเปิดเผยนะคะว่าถึงแนวทางการทำงานที่กำลังจะต่างกันออกไปแต่ก็ย้ำว่าการตัดสินใจครั้งนี้คือการเปิดโอกาสให้กรรมการบริหารพรรคและสสชุดปัจจุบันได้ทำงานอย่างเต็มที่แต่ก็ระบุอีกนะคะว่าผลการเลือกตั้งครั้งหน้าก็จะพิสูจน์ข้อเท็จจริงที่กำลังเกิดขึ้นในวันนี้ค่ะ ขณะที่นายสาธิตปิตุเตชะอดีตสสระยองก็ออกมาตั้งข้อสังเกตถึงการตัดสินใจร่วมรัฐบาลของพรรคประชาธิปัตย์ครั้งนี้ไม่ต่างอะไรกับพรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาลที่กำลังยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวคือหนึ่งได้ทำลายความเป็นพรรคประชาธิปัตย์และสองได้เพิ่มความแข็งแกร่งให้กับตัวเองค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีการตั้งข้อสังเกตจากนักกฎหมายอย่างนายประพฤติฉัตรประภาชัยที่ชี้ว่าการลงมติร่วมรัฐบาลอาจขัดกับข้อบังคับพรรคทั้งเรื่องมาตรฐานทางจริยธรรมหลังนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีมีคำร้องอยู่ในองค์กรต่างๆและนายทักษิณชินวัตรยังมีคดีอาญาค่ะ สำหรับการประชุมในวันนี้นะคะนายเฉลิมชัยศรีอ่อนหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เรียกประชุมในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีด้วยเหตุผลว่าต้องการให้สสของพรรคได้ร่วมประชุมสภาผู้แทนราษฎรให้เสร็จก่อนจะได้ไม่มีเหตุผลอ้างลาหรือขาดการประชุมจนเป็นเหตุให้การประชุมนั้นล่มได้ค่ะ